สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ผลการเรียนรู้นะคะ อธิบายความหมายเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ พลเมืองดิจิทัล และลักษณะของพลเมืองดิจิทัลนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะคะใน2ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่1นะคะ คุณครูจะถามนักเรียนว่า ถ้านักเรียนกำลังค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอยู่ อาจจะมีหน้าต่าง pop-up ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา เช่น การโฆษณา แจ้งข่าวสารหรือข้อความให้ร่วมกิจกรรม ให้กรอกข้อมูลส่วนตัว นักเรียนจะทำอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะนักเรียน ปิดหน้าเว็บ ถ้าไม่ได้ผลก็ปิดเว็บเบราว์เซอร์ หรือปิดคอมพิวเตอร์ไปเลยก็ได้นะคะ พร้อมกับแจ้งผู้ปกครองหรือแจ้งคุณครูทันทีค่ะ ในข้อที่2นะคะ นักเรียนคิดว่านักเรียนกรอกข้อมูลส่วนตัวไป จะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง ถูกต้องค่ะนักเรียน อาจส่งผลกระทบให้ถูกโจรกรรมข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้นะคะ และสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงและทรัพย์สินของเราค่ะ เรามาดูความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศกันเลยนะคะ ก็คือการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคม เพื่อจัดเก็บค้นหา ส่งผ่านและประมวลผลข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่จะถูกประมวลผลเรียบร้อยแล้วจะเรียกว่าสารสนเทศ ปัจจุบันเราอยู่ในสังคมฐานความรู้ ผู้ที่มีข้อมูลเป็นสารสนเทศมากกว่า ย่อมเป็นผู้ได้เปรียบนะคะ ดังนั้นการปกป้องรักษาข้อมูลสารสนเทศจากภัยคุกคามต่างๆ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ พลเมืองดิจิทัลนะคะ เรามาดูกันเลยความหมายหมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือบุคคลที่มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลเป็นประจำได้อย่างปลอดภัย มีความรับผิดชอบ และมีประสิทธิภาพ ลักษณะของพลเมืองดิจิทัลมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ 1. การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น 2. ป้องกันคอมพิวเตอร์จากภัยคุกคามต่างๆได้ เช่น ไวรัสคอมพิวเตอร์ หรือผู้ไม่หวังดีนะคะ 3. ป้องกันข้อมูลส่วนตัว ไม่เปิดเผยเลขประจำตัวประชาชน หรือที่อยู่ให้กับคนอื่นนะคะ 4. ไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการก่อกวน สร้างความรำคาญ หรือสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นนะคะ เช่น ส่งคำเชิญเล่นเกม ส่งข้อความที่เป็นเท็จ หรือเผยแพร่ภาพที่ไม่เหมาะสมบนสื่อออนไลน์นะคะ เราไม่ควรทำนะคะ ข้อที่ 5 เคารพสิทธิส่วนบุคคล ปฏิบัติตามกฎกติกา และมีความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตนเองในโลกออนไลน์ คุณครูยกตัวอย่างนะคะ เหมือนที่เราได้เรียนออนไลน์นะคะ คุณครูก็ได้สร้างกฎกติกาในการเข้าห้องเรียนใช่ไหมคะ นักเรียนทุกคนควรเคารพ สิทธิส่วนตัวนะคะ สิทธิ์ของคนอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าเราเรียนกับคนหมู่มากใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีกฎกติกานะคะ ข้อที่ 6 ควบคุมการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนให้มีความเหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดอาการเสพติด และไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ 7. มีความรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลต่างๆ เช่น ไม่หลงเชื่อข่าวลือต่างๆ ไม่หลงเชื่อการโฆษณาชวนเชื่อ รู้เท่าทันต่อรูปแบบและกลอุบายของอาชญากรบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อที่ 8 ลดปริมาณการสื่อสารแบบออนไลน์ มาเป็นรูปแบบการสื่อสารแบบดั้งเดิมบ้าง เช่น การพูดคุยปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ด้วยวาจาแทนการส่งข้อความนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีตัวอย่างพลเมืองดิจิทัล นะคะที่ดียกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ เมื่อนักเรียนได้รับข้อความต่อไปนี้นะคะ ในช่องแชทไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทาง LINE นักเรียนคิดว่าควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ ในข้อความที่1นะคะ ยินดีด้วยคุณคือผู้โชคดี ได้รับเงินสด 10,000 บาท หากต้องการรับสิทธิ์ให้ส่งข้อมูลกลับมาหาเราดังต่อไปนี้ 1. ชื่อนามสกุล 2. วันเดือนปีเกิด 3. เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา 4. ที่อยู่ ถ้ามีข้อความเหล่านี้ เราอย่าไปกดส่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ กดลิงก์กดอ่านเราก็ห้ามกดนะคะ ในข้อความที่ 2 วันเกิดหลวงปู่ปากดำ ส่งต่อให้ครบ 9 คนภายใน 1 ชั่วโมง ห้ามเก็บไว้คนเดียว ชีวิตจะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา หากส่งต่อไม่ครบ 9 คน ชีวิตจะเจอแต่เรื่องร้ายๆ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ข้อความเหล่านี้มันไม่น่าเชื่อถือนะคะ มันไม่มีแหล่งที่มานะคะ เราอย่าไปเครียด อย่าไปวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่าไปส่งต่อข้อความเหล่านี้ให้กับเพื่อนเราหรือคนที่เรารู้จักในแชทไลน์หรือแชท Facebook นะคะ มันจะทำให้คนที่เราส่งไปเขาจะเกิดความรำคาญแล้วก็เบื่อหน่ายนะคะ เรารู้แหละที่เราส่งต่อเพราะว่าเราเกิดความวิตกกังวล เราอยากได้โชคลาภ เราอยากได้สิ่งดีๆเข้ามาใช่ไหมคะ ไอ้นี้มันเป็นข้อความที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะ เราอย่าส่งต่อเด็ดขาดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะนักเรียนเรามาทำแบบฝึกหัดหน้า 53 กันนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถาม 3 ข้อนะคะ ในแบบฝึกหัดนะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะในหน้า 53 นะคะ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วส่งลิงก์นะคะ ส่งงานใน Google Form ที่คุณครูได้แนบไว้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ